สบายดีพี่น้องมาจุขู่ทุกคนนะจ้ามื้อนี้อ้นก็ซื้อ
เออเอาเอามานั่ง
เฟอ
เอาลง
ข้าวเปียกพี่น้องมาสู่พ่อกับแม่กินเฟอแซ่บนะพี่น้องเนาะมามา
เอาลงหลุม เอาลงนี้ลงนั่น
พักกับเฮาพี่น้อง อ้นก็กินเฟอคือกันพี่น้อง
เสียงเบรกรถแม่งอย่างดัง
พ่อแอกินข้าวเปียกหมูกรอบพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเปียกฮ้อนๆน้ำกันเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง เรื่องลาน
ร้านก็เอามาถั่วให้กัด นะลูกนะ
เออมาทั่วเอาอยู่ตู้
สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคน
เจ้าตัว
อีพ่อกินงัวบ่ได้ก็เลยเอาข้าวเปียกให้เราซะ
หมูได้อยู่
จะเลิกเฟอเลยเอามันขับหมูกรอบใส่มันแต่บ่เข้ากันเนาะ
อืม หมอเผลอไก่ก็ได้
บ่มีห่าน เด้อข้าวปี เป็นอะไรซีมมึงพอดีบ่ อืมแซ่บ
จีตอน จีตอนเพ้อ
อืมใส่เกลือตัวนี้ อืม เอาน้ำตาลบ่
พ่อแล้วก็มา
บ่บ่
แรกมาสิบปรุงเลยละพอดีเลย
ได้ปลาแล้วบ่อยากมาแล้วเนาะบาวเต้เพิ่น
ได้ป้านั่น
โหไปสิเจียงเซ็ตแห้งเต็กและความมากินดีเสียงเซ็ต
ได้ป้านี่ดิป้ารถบ่แม่
ปลาด
ป้า ตัวบักใหญ่
ปลาดตัวลายๆนะ
โอ้ใหญ่กว่าแล้วโปมือเพื่อสองโปมือบ่ ไปสิอยู่เซ่นั่นแหละ
นี่ดีๆหัน
ได้ปลายังแน่สุดเพิ่น
ไปทุ่งแล้วปรากฏ แห้งเป็นตาสะอ้อนแล้วค่ะได้สิแต่ปรากฏ
ลายลาย
ตอนลงไปสิกับยำ ได้แต่ปรากฏได้ในใด
เนาะ
นี่จะเก่าได้
เมื่อกี้น่ะเพิ่นบ่มักอันนี้ค่ะพี่น้อง
พอแอก็ยังบ่มา <laughs> ปลาขาวทอง
เข้าก็แม่นได้ค่ายออกเลยนะ
ขาวทอง
ดีแล้วเขาก็ว่ามันหลดตั้งทรง
รถตั้งสูง ก็เป็นยา
กินไม่ได้
น้ำตาล กะปิอ่ะ
อืม
นี่พี่น้อง จ้ะ ผักถั่วเขาก็มีเลยถั่ว
หมกเพชรนี่ หมกเพชรพยากัดหมกเพชรนี่เรื่องหมกเพชรอยู่หลุมคือหมกเพชรเขาฮุบให้หลายๆเลยหมกเพชร สิกัดเขาบอก มันเรื่องก่อนมันเป็นนักที่
ไม่ยาก
อืม
ล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว มันไม่อยากเหี่ยว เรือเข้าตู้ไว้เนาะแม่เนาะ
ออกเรื่องแมงมุมเสือเนาะเรื่องราว
อืม
คนเราโอ้มันมีหยังก็สิตีใส่เลข
อืม แมงมุมโดดใส่ ถอยออกยังโดดใส่อยู่อ้าว
บ่ได้ซื้อบ่
คือเลขมอน
หมออาจารย์นะตอนอาจารย์เนาะอะไรเนาะ
อืม ตอนทำอาจารย์
อืม อืมก็กินแล้วนะจ้ะฮะครับอืม
แม่จี้เพิ่นบอกกินพี่น้อง
อืม
สวยแล้วคนยังหลายอย่างตา
อืม ปิดห้างเมื่อกับพี่
บุฟเฟ่ฮอตแล้วบอกควรเลยเนาะ
ตายแล้ว
อืม ตอนนั้นแหละเพราะว่า ตอนเขาออกเขาห้างออกหัวแขกเนาะ
อืมมันเพิ่งออกแล้ว
ตอนเขาไปตลาดนะเขาไปตลาดแป๊บเดียว
จะไปแป๊บแล้วแต่สิบโมงปลายจนสิบสองโมงปลาย จะว่าก็แป๊บแล้ว
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทางไกลทางไกล
อืม
แซ่บๆทางกินทางฮ้อน
เออแซ่บอ่ะ เป็นยาขึ้นมากินเนาะ
เขาบ่ถือ ขี้คิวแล้วเป็นแนวเลย
หิว
ข้าวปะ
บ่แม่นข้าวจะมันเป็นอะไรบ่มักนะว่าซั่นซะบ่แม่นข้าว เพราะว่าบ่มักซะละอย่าง
บาเต้ก็น่าจะมื้ออื่น มามื้ออื่น อันใดปลาดีก็ยันบ่มา บ่อ้ายเด้อคาเวียก บ่ได้เด้อ ขอบเขา สองมือคือสองมือเหรอ
อืมมันราชการบ่ได้แล้ว
อืมราช ราชการ
อืมเมื่อเช้ามันสิสักผักแล้ว
อืม แต่เจ้าที่
มันอยากมามันก็มาได้อ่ามันรถส่วนตัวมัน
อืม
เตะยังว่าขี่กับข้าวนะ
ปะมาไปเที่ยวไปไปกันบ่
ว่าพื้นว่า หนักหน้าได้ลูกมันส่งได้ลูกเออเออได้
เนี่ยเด้ มันสมเอาว่ะ
มันเป็นแนวกินลูก
น่ะพี่เลือกทิมอะไร
ของอากินตัวนี้เด้อลูกเด้อ อืมอากินตัวนั้นละ จะใช้มังเพชรบ่มันก็ถวยเจ้า วันนี้ละ
เอามาใส่เลย เขากินเผ็ดแบบเขาใส่มังหกนะ
อืม งั้น อากินชิ้นเด้อลูกเด้อ อืม
อืม
แซ่บอยู่ หั่น มันบ่กินซีนติ
กินมันเนี่ยนะเอา
อ่ะพี่น้องคลิปนี้อ้นกับสิได้ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
บายเด้อพี่น้อง
พี่น้องบ๊ายบาย